สวัสดีค่ะ วันนี้แพรวจะมาสอน สิบห้า ท่ายืดเหยียดเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อและข้อต่อโดยใช้ท่านั่งค่ะ วันนี้นะคะแพรวก็เลือกท่าบริหารง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการทรงตัวก็ไม่ต้องยืนนานนะคะ ก็คือนั่งบริหารได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะดูอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีเก้าอี้เลือกเก้าอี้ที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูผืนสั้นๆแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมกับแพรวเลยค่ะ ค่ะเราก็จะเริ่มจากการนั่งหลังตรงนะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อรอบคอกันค่ะ ท่าแรกนะคะ นั่งหลังตรงนะคะ แล้วก็ก้มลงนะคะ ใช้มือประสานกันนะคะ ที่ศีรษะ แล้วก็กดลงเบาๆค่ะ ค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ ท่าที่สองนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อคอที่อยู่ทางด้านขวานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้ไหล่ด้านขวาเรายกสูงตามมานะคะ กดไหล่ด้านขวาลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ สามารถใช้มือด้านซ้ายนะคะ กดลงเบาๆค่ะ ค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ ค่ะท่าต่อไปท่าที่สามก็คือยืดกล้ามเนื้อคอทางด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอียงศีรษะไปทางด้านขวานะคะ พยายามกดไหล่ทางด้านซ้ายลงนะคะ ใช้มือขวานะคะ ช่วยกด ศีรษะลงค่ะ กล้ามเนื้อคอด้านหน้านะคะ ท่าที่สี่ เพราะฉะนั้นเราจะเงยมองด้านบนนะคะ หลังตรงค่ะ แล้วก็เงยมองด้านบน ท่าที่ห้านะคะ ยืดกล้ามเนื้อบ่านะคะ กล้ามเนื้อบ่าของเราก็คือจะเชื่อมต่อระหว่างคอไปจนถึงหัวไหล่นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะ ทำท่าคล้ายๆเมื่อกี้ค่ะ แต่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ใช้มือข้างซ้ายนะคะ จับบริเวณด้านข้างของเก้าอี้ นะคะ แล้วก็เอียงศีรษะไปทางด้านขวา หันหน้ามองไหล่ ขวาค่ะ แล้วก้มหน้าลงเล็กน้อย ค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ ยืดอีกฝั่งหนึ่งทางด้านขวานะคะ เราก็จะใช้มือด้านขวานะคะ จับเก้าอี้ด้านข้างค่ะ แล้วก็เอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย หันมอง ไหล่ซ้ายของเรานะคะ แล้วก็ก้มลงเล็กน้อยค่ะ ค้างไว้สิบวินาทีนะคะ ท่าที่หกนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อไหล่ด้านหน้านะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ โดยการที่เอามือประสานกันไว้ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็พยายามตัวตรงยืดหน้าอกขึ้นนะคะ เราจะเหยียดแขนให้ตรงนะคะ แล้วค่อยๆดึงมือเราขึ้นด้านบนนะคะ ค้างไว้สิบวิค่ะ ท่าที่เจ็ดนะคะ คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่ทางด้านหลังนะคะ เราจะทำได้โดยการ ยืดแขนออกไปทางด้านหน้า ให้ได้ไกลที่สุดนะคะ ใช้มือ อีกข้างหนึ่งนะคะ ล็อกไว้บริเวณตรงข้อศอกนะคะ แล้วก็ดึงเข้าหาลำตัวนะคะ ค้างไว้สิบวิค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ ยืดแขนออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะ แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ล็อกข้อศอกแล้วดึงเข้าหาตัวค่ะ ค้างไว้สิบวินาทีนะคะ ต่อไปนะคะ ท่าที่แปดนะคะ เราจะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนด้านหน้าค่ะ ทำได้โดยการเหยียดแขนออกไปทางด้านหน้าให้ตรงให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็คว่ำหัวแม่มือลงค่ะ ดึงข้อมือออกไปทางด้านหลังนะคะ เหยียดให้ ตึงที่สุดค่ะ ค้างไว้สิบวินาที ทำสลับข้างกันนะคะ ยืดแขนออกไปให้ตรงที่สุดนะคะ คว่ำหัวแม่มือลง แล้วก็ดึงแขนไปทางด้านหลังค่ะ เหยียดตรงค้างไว้สิบวินาทีค่ะ ท่าที่เก้านะคะ ยืดกล้ามเนื้อแขนด้านหลังนะคะ เราจะทำได้โดยการ ยืดแขนขึ้นไปด้านบนให้ตรงที่สุดนะคะ แล้วก็แตะไปที่ด้านหลังนะคะ เราใช้มืออีกข้างนะคะ ช่วยดึงข้อศอกออกไปทางด้านหลังค่ะ ผู้สูงอายุหลายๆท่านอาจจะทำท่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่อง การยกแขนได้ไม่สุดนะคะ วันนี้แพรมีตัวช่วยโดยการใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กค่ะ ก็คือให้เราใช้ผ้าขนหนูผืนสั้นๆนะคะ ถือไว้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ยืดด้านขวาก่อนก็คือยกแขนขวาให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็แตะไปที่ด้านหลังนะคะ โดยถือผ้าขนหนูไว้ แล้วใช้มือด้านซ้ายนะคะกำปลายผ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วดึงลงค่ะ เราก็จะรู้สึกตึงที่ ต้นแขนด้านหลังนะคะ ค้างไว้สิบวิค่ะ เราก็ทำสลับ ข้างนะคะ ต่อไปเป็นข้างซ้ายนะคะ ยก แขนซ้ายให้สูงที่สุดนะคะ แล้วก็แตะมาที่ด้านหลังนะคะ ใช้มือด้านขวานะคะ กำปลายผ้านะคะ แล้วดึงลงค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะมายืดกล้ามเนื้อแขนค่ะ เป็นแขนด้านบนก่อนนะคะ ทำได้โดยการเหยียดแขนออกไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ กระดกข้อมือลง แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ดันนะคะ ค้างไว้สิบวิค่ะ ค่ะ ทำสลับข้างกันนะคะ ค่ะ ท่าที่สิบเอ็ดนะคะ เราก็จะยืดกล้ามเนื้อแขนที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ โดยการเหยียดข้อมือออกไปนะคะ กระดกข้อมือขึ้น แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ดันฝ่ามือเข้าหาตัวค่ะ ค้างไว้สิบวินาทีค่ะ ค่ะ ทำสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ ท่าต่อไปนะคะท่าที่สิบสองนะคะเราจะยืดกล้ามเนื้อด้านข้างหรือที่เขาเรียกกันว่ากล้ามเนื้อปีกนะคะ เราจะยืดข้างข้างซ้ายก่อนนะคะคือยกแขนด้านซ้ายขึ้นนะคะแล้วใช้มือด้านขวานะคะกำไปที่ข้อมือนะคะแล้วก็ดึงโน้มตัวไปทางด้านข้างนะคะ ค้างไว้สิบวิค่ะ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือระวังเราโน้มตัวไปทางด้านหน้าหรือว่าทางด้านหลัง นะคะ ให้เราโฟกัสที่เอียงไปทางด้านข้างอย่างเดียวค่ะต่อไปนะคะทำอีกข้างหนึ่งนะคะยกแขนข้างขวาขึ้นนะคะเราใช้มือทางด้านซ้ายนะคะ ดึงแล้วก็โน้มตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ ค้างไว้สิบวินาที ระวังอย่าโน้มตัวไปทางด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ ท่าที่สิบสามนะคะเราจะมายืดกล้ามเนื้อหน้าอกกันนะคะโดยเริ่มจากทางด้านขวาก่อนนะคะ ก็คือให้เรากางแขนออก กางแขนข้างข้างขวาออกนะคะแล้วก็ตั้งข้อศอกให้เป็นเก้าสิบองศานะคะแล้วก็ดึงข้อศอกเราไปทางด้านหลังนะคะสังเกตได้ว่ากล้ามเนื้อหน้าอกของเราตรงนี้นะคะจะตึงขึ้นนะคะ ค้างไว้นะคะสิบวินาทีค่ะ ถ้าเรารู้สึกตึงมากเราสามารถใช้มือทางด้านซ้ายนะคะนวดคลึงเบาๆช่วยคลายกล้ามเนื้อได้นะคะ ค่ะทำสลับกันนะคะต่อไปยืดทางหน้าอกทางด้านซ้ายนะคะก็คือกางแขนซ้ายออกนะคะ ยกตั้งข้อศอกขึ้นเป็นเก้าสิบองศานะคะแล้วก็ดึงศอกไปทางด้านหลังนะคะค้างไว้สิบวิค่ะ ถ้าใครตึงมากนะคะสามารถใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะนวดคลึงเบาๆ ได้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะท่าที่สิบสี่นะคะเราจะมายืดกล้ามเนื้อสะโพกนะคะทำได้ง่ายๆในท่านั่งก็คือเราจะนั่งไขว่ห้างนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกทางด้านซ้ายก่อนนะคะก็คือยก ขาซ้ายขึ้นมานะคะใช้ข้อเท้านะคะตั้งกับบริเวณขาด้านขวานะคะตั้งตัวตั้งลำตัวให้ตรงนะคะแล้วค่อยๆโน้มตัวลงไป ด้านหน้าค้างไว้สิบวินาทีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกทางด้านขวานะคะ ก็เหมือนกันค่ะยกนั่งไขว่ห้างนะคะใช้ข้อเท้าขวานะคะตั้งบนขาข้างซ้ายนะคะแล้วก็ยืดลำตัวให้ตรงแล้วก็ค่อยๆโน้มตัวก้มลงค่ะ ค้างไว้สิบวิค่ะ ถ้าใครรู้สึกตึงมากนะคะก็ ค่อยๆค่อยๆโน้มตัวลงมาทีละนิดนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะคะ เราจะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อขาด้านหลังนะคะ ในท่านั่งทำได้โดยการเหยียดเข่าออกไปนะคะ ให้ตรงนะคะ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นเล็กน้อย ลำตัวหลังตรงนะคะ เราค่อยๆโน้มตัวลงไปนะคะ เราจะรู้สึกตึงทางด้านหลัง ค้างไว้สิบวิค่ะ ต่อไปก็ทำสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะเหยียดเข่าออกไปนะคะ ให้ตรงนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นเล็กน้อย ลำตัวตรง แล้วก็โน้มตัวลงไปด้านหน้านะคะ ให้รู้สึกว่าขาด้านหลังเรา ตึงนะคะ ค้างไว้สิบวินาทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ หากผู้สูงอายุท่านใดนะคะ ยังไม่สามารถยืดเหยียดตามท่าที่แพรวสอนวันนี้ไปนะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่อยๆเริ่มฝึกไปทีละเล็กทีละน้อย ทำอย่างสม่ำเสมอกล้ามเนื้อเราจะค่อยๆยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นเองค่ะ แล้วมาร่วมป้องกันและพลิกผันโลกด้วยกันที่ช่อง Wellness We Care สวัสดีค่ะ